สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีของสะสมมาให้สะสมกันอีกแล้วนะฮะเป็นของใหม่นั่นคือลูกอมจูปาจุ๊ปเซอร์ไพรส์นะนี่ครับจูปาจุ๊ปเซอร์ไพรส์จูราสสิกเวิลด์ นะเป็นไดโนเสาร์จูราสสิกนะโอ้โหนะนี่นะมีจำหน่ายอยู่เซเว่นนะจูปาจุ๊ปเซอร์ไพรส์จูราสสิกเนี่ยนะ อันละ39 บาทครับทุกคนอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ นะพี่กิตจัดมา3ก้อนนะโอ้โหเดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้อะไรข้างในมันจะเป็นขนมจุ๊บจุ๊บแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็จะเป็น12 แบบนะ top pen ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับที่สวมดินสอสวมปากกาด้านบนนะครับมี12 แบบให้สะสมอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูอันแรกกันเลยครับทุกคนนะอึ๊บ เปิดออกมาฟึบ นี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นขนมจุ๊บจุ๊บ1แท่งนะ นี่นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ กระดาษห่อนะที่อยู่ข้างในนี่ครับนะมี12 แบบนะจูราสสิกเวิลด์นะนี่ครับจุ๊บจุ๊บเซอร์ไพรส์นะโอ้โหอย่างเท่ <laughs> น่าสะสมนี่มี12 แบบให้สะสมนะครับ นะมีแบบไหนใครชอบเนี่ยไปลองหาดูพี่กิตจัดมาเอาตัวแรกได้เป็นอะไรนะเอาขนมออกก่อนนะชึบ เฮ้ยทุกคนได้เป็นตัวอะไรฮะ อุ้ยเป็นสามเขานะเหมือนตัวไตรเซราทอปนะทุกคนนี่นะเห็นไหมนี่มันจะอยู่ในห่อแบบนี้ครับทุกคนครับ โอ้โหน่ารักน่ารัก นี่อ่ะแกะออกมาดูแกะออกมาดู ฟืบนี่แบบนี้ทุกคนนี่โอ้โห เจ้าไตรเซราทอปน้อยแม่นะงานดีสวยสวยนี่นะ วัสดุเนี่ยตรงนี้จะทำจากยางครับทุกคนนะเป็นยางนะครับนี่เป็นพลาสติกอ่อนๆเป็นคล้ายๆยางนะจะเอาไว้สวมปากกาสวมดินสอได้นะนี่นะพี่กิตสวมหัว นี่นะสวมปากกาดูก่อนนี่ครับทุกคนนะนี่แบบนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ นะสวมแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับ top pen นะตัวแรกไตรเซราทอปครับทุกคนโหไปเทียบกับตัวใหญ่เทียบไม่ติดนะเล็กนะครับเอาไว้สวมปากกาสวมดินสอครับทุกคนนะ ชิ้นต่อมาอ่ะมีอยู่3ชิ้นชิ้นต่อมาจะได้อะไรเนี่ยป๊อก ฟึบ นี่ นะขนมก็เก็บไว้ทานอุ้ยโอ้โหตัวนี้ตัวอะไรตัวอะไร พี่กิตจำชื่อไม่ได้รู้สึกจะเป็นตัวที่หัวแข็งแข็งน่ะที่เอาหัวกระแทกน่ะ ที่หัวแข็งอ่ะตัวหัวแข็งที่ตัวอะไรใครรู้เม้นบอกพี่กิตหน่อยนี่นะ นี่ไงนี่ไงตัวที่หัวแข็งเนี่ยที่เอาหัวกระแทกได้นะใครได้ดูภาคล่าสุดบ้างตัวนี้เอาหัวกระแทกกำแพงโอ้โหหัวแข็งหัวแข็งนะ ตัวหัวแข็งเนี่ยเอาไปอันสวมดินสอนะนี่ นะ อ่ะ อึบนี่นะสวมดินสอให้ดูนะครับนะ น้องๆหนูๆเอาไปสวมดินสอเท่เลยนะนี่ดินสอนะจะประมาณนี้นะครับ ถ้าสวมดินสอครับทุกคน นี่ครับสวมบนดินสอก็จะขนาดประมาณนี้ครับนะ แจ่มเลยได้2ตัวแล้ว นี่ครับทุกคน นี่ได้2ตัวละ สองตัวละสองตัวละ <laughs> อีกอันนึงก็เป็นตัวอะไรเนี่ยอะ โอ้โหมาดูก็ดูกันทุกคนมาดูกัน นะอีกอันนึงเป็นตัวอะไรป๊อก อึ๊บ ข้างในเป็นตัวอะไรซ้ำไม้ซ้ำไม้เฮ้ยเป็นไทรเซราทอปซ้ำซ้ำซ้ำเป็นไทรเซราทอปเหมือนอันแรกเลย นะนี่โอ้นี่ไง อ่ะนี่โอ้โห ซ้ำกับอันแรกเหมือนกันเดะเลยนะนี่นี่นะไทรเซราทอปตัวออก สีเทาๆนะสีอะไรเนี่ยเขาเรียกสีอะไร <laughs> นะครับนะเดี๋ยวเอาสวมปากกาอีกอันหนึ่งนี่ครับ นี่เอ้ยนะเป็นยางนะเป็นยางนะครับทุกคนนี่นะ อ่ะ นี่ครับโอ้โหนี่นะ3ตัวครับทุกคนนี่นะโอ้โห นะนี่ครับใครชอบก็ไปหาเก็บสะสมกันได้นะครับนะลูกอมจุ๊บจุ๊บเซอร์ไพรส์ Jurassic World นะครับนี่นะ Jurassic World นะ39 บาทอยู่ 7-Eleven นะใครชอบไปจัดได้ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับโอ้โหเท่ๆนะ